สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยสนุกกับการสื่อสาร วันนี้คุณครูมีเรื่องประโยชน์และโทษของการสื่อสารมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังกับคุณครูโบกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย ประเภท และชื่อของการสื่อสารไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องประโยชน์และโทษของการสื่อสารมาฝากเด็กๆค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารไปแล้ว เด็กๆคิดว่าการสื่อสารเนี่ยจะมีประโยชน์ไหมคะ แต่คุณครูว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่บางอย่างก็อาจทำให้เกิดโทษได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประโยชน์ของการสื่อสารมีดังต่อไปนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถดูการ์ตูน ดูข่าวสารจากคอมพิวเตอร์และโทรทัศน์ และยังหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หรือ Google ที่เรา search หาข้อมูล ถ้าเราอยากรู้อะไร เราก็ค้นหาข้อมูลค่ะ แถมยังส่งข้อความหาเพื่อนได้อีกนะคะ โดยผ่าน ไลน์ หรือการโทรค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของการสื่อสารเนี่ยมีประโยชน์มากๆจริงๆเลยนะคะ สามารถทำให้เราโทรหาคนที่อยู่ไกลๆ และมีความสะดวกและประหยัดเวลาด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูโทษของการสื่อสารกันนะคะ โทษของการสื่อสาร โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะว่าการสื่อสารเนี่ย ถ้าเราเล่นมากๆ จ้องนานๆ อาจจะทำให้สายตาของเราเนี่ยเสียได้นะคะ อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีอาการตาอักเสบ ดังภาพเห็นไหมคะ ว่าตาเนี่ยแดงเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆควรละสายตาจากสื่ออุปกรณ์ และพักสายตาบ้างนะคะเด็กๆ ค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ การใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือการดูมากๆ อาจจะทำให้เด็กๆ อารมณ์แปรปรวน มีอารมณ์รุนแรง บางครั้งอาจจะเอาแต่ใจ ทำให้ทะเลาะกับเพื่อน พ่อแม่ และคนอื่นๆได้นะคะ เห็นไหมคะว่าโทษของการสื่อสารเนี่ยมันร้ายแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใช้อย่างมีสติและให้เวลากับคนรอบข้างบ้างนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะว่าเด็กๆบางคนไม่สามารถละจากอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ได้ เห็นไหมคะ ร้องไห้งอแงติดจนไม่รู้จักหนังสือ เด็กๆควรอ่านหนังสือ นิทานเยอะๆนะคะ ดีกว่ามาดูหน้าจอโทรศัพท์ เพราะอาจจะทำให้เสียสายตา เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือดีที่สุดนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ดูเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของการสื่อสารไปแล้ว เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าการสื่อสารเนี่ยมีประโยชน์มากๆ และก็มีโทษเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใช้การสื่อสารอย่างมีสตินะคะ จะได้ทำให้การสื่อสารเนี่ยมีประโยชน์ต่อเด็กๆมากๆค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ